วันนี้จะขอถามดังๆไปถึงคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทย เราต้องการอำนาจกันขนาดนั้นเลยหรือ เราทำไมจำเป็นต้องอะไรขนาดนั้นเหรือครับ คุณไปกอดคอพวกเขา มานั่งกินช็อกมิ้นเหมือนคนที่ไม่เคยอะไรกันเลยเนี่ยครับ มันเล่นละครเกินไปไหมครับ มันทุเรศไปไหม หลอกเขาทำไมครับ ไม่เอาพรรคนั้นไม่เอาพรรคนี้แต่ตอนนี้คุณจะไปบอกงั้นอย่างนี้หมอชลน่านนึงแล้วเลยฮะ188เสียงเป็นเสียงข้างมากแต่หมอเรียนจบหมอมานะ เฮ้ยตรรกะแบบนี้คนเมืองน่านเลือกได้เหรอ คิดได้ไงอ่ะ ไม่ใช่อยากมีอำนาจจนลืมอุดมการณ์ตัวเองไปหมดอย่างนี้มันใช่หรือเปล่า เป็นคนต้องมีสัจจะครับถ้าเป็นคนไม่มีสัจจะก็คือหมาเห่าดีๆนี่เอง
ครับตอนนี้ผมอยู่กับ ท่านอาจารย์เฉลิมเกียรติบรรจงนะครับแกนนำนปช.จังหวัดปราจีนบุรี จากที่ทางพรรคเพื่อไทย ที่ได้มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ผ่านมานี้ ในส่วนของนปช.ปราจีนบุรีท่าทีต่อเพื่อไทยในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ผมขออนุญาตนะครับเรียนไปถึง ผู้บริหารพรรค หรือว่าคณะกรรมการบริหารพรรคผมเรียนอย่างนี้ครับว่าผมติดใจจริงๆครับกับคำพูดหรือว่าการเสนออะไรต่างๆของคนที่เป็นแกนนำพรรคปัจจุบันนี้ ผมติดใจมากเลยครับเรื่องของการไปหาเสียง ที่คุณเศรษฐา ก็ดีคุณอุ๊งอิ๊งก็ดี หมอชลน่านก็ดีในฐานะหัวหน้าพรรคนี่นะครับได้ประกาศต่อหน้าสาธารณชนว่า ผมไม่ร่วมกับพรรคพลังประชารัฐไม่ร่วมกับพรรค อะไรต่างๆแม้แต่พรรคของภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคที่ส่งเสริมกัญชา วันนี้จะขอถามดังๆไปถึงคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทย เราต้องการอำนาจกันขนาดนั้นเลยหรือ เราทำไมจำเป็นต้องอะไรขนาดนั้นเหรอครับ พวกผมเป็นชาวบ้านเนี่ยรอมา9 ปีนะครับที่ถูกทหารที่ถูกฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็กดหัวมาตลอด น้ำมันจะแพง ยางขายไม่ได้มันสำปะหลังขายไม่ได้ทุกอย่างอะไรไม่ได้ เขาก็ตอบไปแบบเสียไม่ได้ อยากขายได้ยังไปขายดาวอังคารอย่างเงี้ยพวกผมก็ทนฟังนะ แต่วันนี้ผมไม่เชื่อหูตัวเองว่าพรรคเพื่อไทยเราเนี่ยที่ผมชื่นชมและศรัทธามาโดยตลอดว่า คุณไปกอดคอพวกเขา มานั่งกินช็อกมิ้นท์เหมือนคนที่ไม่เคยอะไรกันเลยเนี่ยครับ มันเล่นละครเกินไปไหมครับ มันทุเรศไปไหม ผมบอกได้เลยนะพรรคเพื่อไทยทำแบบนี้พอกันที ผมเชื่อว่าแกนนำคนเสื้อแดงหลายจังหวัดที่โทรมาคุยกัน บอกจะถอยและจะเลิก ผมจะทำให้พี่น้องคนทั้งประเทศดูว่า คนเสื้อแดงจังหวัดปราจีนบุรีจะประกาศเป็นที่แรก และกลุ่มผู้ร่วมอุดมการณ์จังหวัดปราจีนบุรีของผมจะสลายตัวทันทีจะไม่เอาเลย ไม่เอาเลย ผมถือว่าเป็นการเอาเปรียบพี่น้องประชาชนและหลอกลวงชาวบ้าน หลอกเขาทำไมครับ ไม่เอาพรรคนั้นไม่เอาพรรคนี้แต่ตอนนี้คุณจะไปบอกงั้นอย่างนี้หมอชลน่านยังแล้วเลยฮะ188 เสียงเป็นเสียงข้างมากแต่หมอเรียนจบหมอมานะ เฮ้ยตรรกะแบบนี้คนเมืองน่านเลือกได้เหรอ คิดได้ไงอ่ะ ไม่ใช่อยากมีอำนาจจนลืมอุดมการณ์ตัวเองไปหมดอย่างนี้มันใช่หรือเปล่า เป็นคนต้องมีสัจจะครับถ้าเป็นคนไม่มีสัจจะก็คือหมาเห่าดีๆนี่เอง